เดี๋ยวนะ
กลับคืน กลับคืน พี่น้องดู
คนนี้ก็ขี่หรอก ลุยคักคนนี้
สังเกตดู น้ำตื้นแล้ว ในที่สุด ก็เลยต้องกลับ
บ่เชื่อกันจ้ะ ขึ้นซอยนี้ก็ได้ ซอยนี้นะ
ขึ้นได้ก็ซ่างมันเขาจะไปหรอ บ่แม่นทาง เอากะซอยเฮาลงมาบ่ เหรอ มันบ่ชันแฮงติ
โอ้ เคยไป
ป๊าด เขาเจ้าเอาลงเหรอ สะดุ้งบ่ได้เห็นตอนยกซะแล้ว คือสิเบิ่งงามตาแท้เนาะ
ลง
ลงแล้ว ปลามันถึก มันตัวใหญ่ สะดุ้งใหญ่ ก็ต้องเต้นโดงเดงโดงเดง ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะคะ บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะค่ะนะ คุณพ่อกำกาขอฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อค่ะเด้อ กดติดตามคุณพ่อกำกานำเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณพ่อกำกานำเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้คุณพ่อกำกาว่าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำอยู่แบบ น้ำมันถ่ายสิอยู่ทางเหนือเขื่อนนะคะ ในเมื่อพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำเขื่อนแล้ว บัดทีนี้สิไปเบิ่งทางเหนือเขื่อน ทางเหนือเขื่อนว่ามันท่วมไป มันน้ำไปฮอดไส ในน้ำเขื่อนเฮาอยู่ในระดับ
มันฮอดสาม
น้ำ พวกชาวบ้านที่เพิ่นอยู่เหนือเขื่อนน่ะ เพิ่นสิอยู่กันแบบใดนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ในขณะนี้ก็ใกล้ที่กำลังที่สิเข้าเขตบ้านภูคำเปาแล้วนะคะ ค่ะ เฮาเลี้ยว
ภูเปาท่วมแน่
ค่ะ ทางขวามือเราไปไกลๆ เริ่มสิเห็นน้ำแน่แล้วนะคะ แต่คุณพ่อกำกาบ่สามารถที่จะเอากล้องให้พี่ๆ น้องๆ เบิ่งนำได้นะคะ เฮาก็ไปเรื่อยๆ ซะก่อน ค่ะ อีกสักครู่นะคะ อีกสักครู่เฮาก็สิไปพ้อแบบเห็นดินนะคะ ดินเป็นชั้นๆ ที่เพิ่นเอิ้นอาจสิเอิ้นว่าแพะเมืองผี หรือแกรนด์แคน หรือแกรนด์แคนยอนเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ เป็นบริเวณบ่ใหญ่นะคะ เป็นอยู่บริเวณน้อยๆ แต่ในเมื่อผ่านมาแล้ว คุณพ่อกำกาสิพาพี่พาน้องแวะเบิ่งจักคราวเนาะค่ะเนาะ พี่พาน้องแวะเบิ่งแกรนด์แคนยอน หรือแพะเมืองผีจักคราวเนาะค่ะ แกรนด์แคนยอนแล้ว เป็นยังไงคะพี่น้อง สวยงามบ่คะ <coughs> ขออภัยนะคะ ก็จะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเนาะค่ะ โดยธรรมชาติ นี่ก็เป็นอยู่ตีนภูเขานะคะ ข้างๆ ภูเขา รัฐบาลเฮาเพิ่นเอิ้นว่าตีนภูเนาะ ตีนภู จุดกลางบ่ได้ใหญ่ บ่ได้กว้าง บ่ได้กว้างหยังจักเท่าใดนะคะ ค่ะ บัดทีนี้ก็สิเริ่มสิพาเข้าไปเบิ่งบ้านโนนสวรรค์เก่าข่านะคะ ปีที่แล้วนะคะ ปีกายมื้อนี้ท่วมหมดนะคะ มื้อนี้ท่วมหมด ได้ขี่รถลุยน้ำลงไปหาไทบ้านเขาเจ้า ขี่รถลุยน้ำลงไปหาเขาเจ้า เริ่มที่แรกๆ มื้อนี้ขี่รถลุยน้ำไป แต่พอมันท่วมบักคักๆ ลงไปหาเขาเจ้าบ่ได้เลยนะคะ หม่องนี้คนบ่สามารถที่สิไปได้เลย ต้องขี่เรือไปได้อย่างเดียวนะคะ รถบ่สามารถที่สิไปได้เลย ปีที่แล้วเนาะ นี่ปีนี้เริ่มขึ้นมาจักหน่อยแล้วนี่ค่ะ น้ำเริ่มขึ้นมา น้ำเขื่อนอยู่ในระดับส่ำที่ 185 เมตรนะ 185 เมตร น้ำเริ่มสิขึ้นมาส่ำนี้นะคะ ถ้า 190 เมตรเนี่ย รับรองถนนแถวนี้ท่วมแท้แน่นอนเลย ถ้าขึ้นอีกมานี่นะคะ 5 เมตรนี่ ตั้งแต่เมตรเดียวนี่ก็ยังคิดว่าสิขึ้นมาท่วมถนนอยู่นะ ถ้าขึ้นไปอีก 5 เมตรนี่ รับรองว่า โอ้ ขี่รถลุยน้ำคักๆ เลยลงไปหาเขาเจ้า บ้านเขาเจ้าก็สิ หลังที่อยู่กลางๆ บ้านแท้ๆ เขาเจ้าก็บ่ท่วม มันสิเป็นโนน มันสิมีแค่หลังสองหลังที่บ่ท่วม เพราะว่าคนพ่อกำกาลงไปเบิ่งอยู่ปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วคนพ่อกำกาลงไปเบิ่งอยู่ ปีที่แล้วคนพ่อกำกายังบ่ทันได้เฮ็ดยูทูบนะคะ แต่คนพ่อกำกาน่ะก็ได้มาเบิ่งอยู่ แต่ยังบ่ได้เฮ็ด ปีนี้เริ่มแล้วนะคะ นี่เริ่มสิเห็นน้ำแล้ว เข้ามาสู่ตีนบ้านเขาเจ้าแน่แล้วนี่ บ้านเฮาเอิ้นว่าตีนบ้านเนาะค่ะเนาะ สิรอบบ้านเขาเจ้านั่นล่ะ บ้านเขาเจ้ามันสิไปอยู่เกาะ อยู่ในเกาะ แต่ตอนนี้น้ำอยู่รอบข้างบ้านอยู่นะคะ พุ้นน่ะ เหลียวเห็นน้ำ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่เทิงเขื่อนอยู่ เขาเจ้าอยู่เหนือเขื่อน เขาเจ้าเริ่มสิฟ้าวเกี่ยวข้าวหนีน้ำแล้วนะคะนี่ เพราะว่าข้าวดอเขาเจ้านี่ เขาเจ้าเกี่ยวเมื่อวานนี่นี่ มันสิเกี่ยวหนีน้ำแล้วนะคะ ย้านน้ำท่วมก็ต้องฟ้าวเกี่ยวหนีก่อน ก่อนน้ำสิมา
นก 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 นก
แม่นกอะไรอะ
ไปนำกัน
ค่ะ บัดนี้สิพาเขาไปเบิ่งในบ้านเขาเจ้า ปีกายนี่น้ำแถวนี้ก็ขึ้นท่วมนะคะนี่ แถวข้างวัดด้านซ้าย ด้านขวามือเฮานะคะ น้ำขึ้นท่วม บัดทีนี้สิพาไปเบิ่งอีกฟากบ้าน ฝั่งทางพุ้น บ้านเขาเจ้าอยู่น้ำล้อมรอบนะคะ บ้านเป็นบ้านหมู่บ้านที่เป็นน้ำล้อมรอบ
ท่วมเบิดแถวนี้ปีกาย
ปีที่แล้วนะ มื้อนี้ก็
ในบ้านกลางบ้าน
น้ำขึ้นมาฮอดนะคะ น้ำขึ้นฮอดหมู่บ้านเขาเจ้าเลยได้ขี่รถลุยน้ำไป น้ำขึ้นมาท่วมก็จริงแต่ว่ารถลุยได้อยู่นะคะ
อืมมาบ่ทันฮอด
ช่วงที่คนพร้อมกาลงมาหลังๆมันก็ลงมาบ่ได้คือคนพร้อมกาบอกให้ฟังล่ะค่ะ ช่วงที่ลงมาได้น้ำท่วม <laughs> เขาเจ้าโอ้เป็นตาได้โตนชาตินะคะเป็นตาได้โตนบักแรงเลยใช้ชีวิตลำบากเลย
อืม ไปแล้วนะปิด
ข้างหน้าเริ่มสิเห็นน้ำแล้วนะคะนั่นน่ะเห็นน้ำแล้วน้ำมาหน่อยแล้วนั่นน่ะปีที่แล้วแถวนี้ท่วมหมด
ก็ตีนบ้านเด้ ท่วมเข้ามาแล้วเฮียเลยมาจอดตีนบ้านนั่นซั่นโอ้จอดล้างรถไว้ยังเฮาทางปูนตัวนี้แหม
ล้างบ่ได้ดอก เดี๋ยวเกิดมีตะปู ถอยแล้วนะคะ ถอยแล้วนะคะนี่ ไปต่อบ่ได้แล้วค่ะ น้ำท่วมถนนแล้ว ไปต่อบ่ได้แล้ว กลับรถนะคะถอยรถ
ล้างก็ดีขนาดนี้เพิ่นปูนนี่
ถอยกลับนะคะ นั่นน่ะจักแม่นหยังไหลเหาะกันอยู่หั้น
มีลม
ค่ะได้กลับก็ได้กลับออกมาแล้วนะคะน้ำก็ได้เราก็ได้ไปเบิ่งน้ำมาแล้วนะคะ น้ำก็ได้ขึ้นมาฮอดตีนบ้านเขาเจ้าค่ะถ้ามีความคืบหน้าจั่งใดเดี๋ยวคนพ้องกาก็สิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังทันได้ขึ้นหลาย แต่ก็น้ำเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ เดี๋ยวคนพ้องกาสิมารีวิวสู่พี่สู่น้องฟังนะคะค่ะทีนี้เราก็เดินทางไปเบิ่งทางอุทยานน้ำพองนะคะ เส้นทางทางอุทยานน้ำพองมันสิเป็นจั่งใดนะคะใกล้ขึ้นฮอดถนนไป ตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ค่ะ ก่อนสิฮอดบ้านภูเขาวง เอ้ย <laughs> ขออภัยนะคะ ก่อนสิฮอดอุทยานแห่งชาติน้ำพอง เฮาก็สิแวะลงไปเบิ่งบ้านภูเขาวงก่อนนะคะ เพราะว่าไปเที่ยวก่อนเนี่ยน้ำใกล้สิฮอดถนนแล้วนะคะ ปริ่มๆ แล้ว ไปเบิ่งแถวนี้ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ นี่ บ้านภูเขาวง เป็นบ้านที่อยู่ติดกับเขื่อนคือกันนะคะ ลองไปดูซิว่าจะเป็นยังไง ไปได้บ่ล่ะ บ่น้ำท่วมบ่ติ
ไปกลับตัวนะ เดี๋ยวพาเลาะนะครับ พาเลาะเบิ่งเส้นหลัง
คนเยอะเลย
บ้านภูวงนะครับ
ว้าว เริ่มเห็นน้ำแล้วจ้า เริ่มเห็นน้ำแล้วพุ้นน่ะ น้ำบักหลายแล้ว ปื๊ด น้ำขึ้นหลายอยู่นี่ ฝั่งทางนี้ แสดงว่าฝั่งทางนี้อาจสิต่ำนะนี่ ต่ำ เดี๋ยวเห็นน้ำหลายแล้ว ใกล้สิฮอดถนนแล้วตัวนั้นน่ะ จุดฮอดถนนแล้วก็มีนะคะ ฮอดถนนแล้วก็มี ปื๊ด พุ้นน่ะ สะดุ้งเขาเจ้าอะ สะดุ้งเขาเจ้ากางเต็มเลยอยู่นี่ เรือก็จอดอยู่กับฝั่งกับถนนแล้ว กับพี้แล้ว มาเที่ยวแรกอยู่ไกลๆ พุ้นน่ะ น้ำแหม เอ้า ได้เห็นน้ำด้านหน้าแล้ว บ่แม่นสิฮอดถนนแล้วตินั่นจ้า ไปได้บ่น้อบัดทีนี้ เดี๋ยวเห็นน้ำแล้ว นี่น้ำตัวนั้นน่ะ น้ำขึ้นท่วมทาง ไปได้บ่น้อนี่เนาะ อ้าว น้ำท่วมถนนอีหลีพี่น้อง น้ำท่วมถนนแล้วนะคะนั่นน่ะ เฮ้อ ส่งได้น้อบัดทีนี้ น้ำท่วมถนนแล้ว ไปมันบ่ไกลนะ
เออ
เห็นเนิน เห็นเนินขึ้นแล้ว
น้ำท่วมทาง
จอดรถจักคราวหนึ่ง
เนาะ แล้วก็จอดเนาะ
เบิ่งจ้า เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมคักนะคะ พุ้นน่ะ เรือเพิ่นน่ะ มื้อนี้น้ำท่วมแฮงเลยพี่น้อง เบิ่ง ขี่รถลุยน้ำมาเลยน่ะ น้ำท่วมทาง นั่น ไปบ่ได้จ้อย ถามน้องๆ เมื่อกี้นี่ โอ้ บ่ให้รถผ่านเลยนะคะหม่องนี้ น้ำท่วมแล้วแถว ก่อนนี่มานี่น้ำบ่ทันได้หลาย ไปได้ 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 บูมลงมานี่บูม โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำท่วมคักท่วมแน่อีกแล้วปีนี้ ในที่สุดก็เลยไปต่อบ่ได้นะคะ ต้องได้ถอย ถอยกลับนะคะ ถอยกลับ ถอยกลับ ดีๆ ลูก นี่ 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 มันสัญญาณนี่ พี่ มานี่ มานี่ ในที่สุดก็เลยไปบ่ได้ น้ำท่วมทางนะคะ บาย มีน้ำนะคะพี่น้อง ว่าสิบ่ไปแต่ก็ต้องไป ว้าว เสียวมากเลย
เอา มันบ่แม่นทางเข้าตัวนี้
เจ้า นั่น นั่น นั่น
มันบ่แม่นทางเข้า มันเป็นทางขึ้นเฮือนเขาเจ้าตัวนี้แหม
เออ สั่น
เอามันทางขึ้น
เขาว่าไปบ่ได้
โอ้ เขาขวางทางไว้ซั่น
เออ นั่นไง สิกลับรถได้บ่
ได้
บ่กลับนี่ สิบ่ไปติดหล่มเขาเจ้าติ
บ่ บ่ติด
มันตัวลอย โอ้ย เนาะ เอา ระวังเด้อ เนาะ เนาะ โอ้ย พู้น มันไปไกลๆ พู้นนะ ทางมันบ่แม่นว่าหม่องนี้ หนูก็เข้าใจว่าหม่องนี้คือกัน
เมื่อวานหม่องนี้เด้
เออ วานหม่องนี้ ตาย ย้อนว่าบ่เชื่อเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย กลับซะแล้วบาดนี้ เอารถไถปาด ลงทุนเอารถไถมาขวางทางไว้ก็ยังบ่เชื่ออยู่
นั่นไง เจ้าเฮ็ดแพ บ่ให้มีระยะห่างแค่ 2 เมตร 3 เมตร กลับได้เบิดละรถ ว่ามันทางขึ้นนี้ทีแรก
เออ หนูก็ว่ามันทางขึ้น บ่ได้แทนทางขึ้นบ้านเขาเจ้า น้ำมามันก็เป็นเบิ่งบ่รู้เรื่องคือกันบ่วะ
ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กลับ บาดทีนี้
กลับคืน
เขาบอกแล้วเด้ว่าไปบ่ได้ ตั้งบ่เชื่อเขา
เดี๋ยวเห็นทางขึ้นเฮือนว่ามันทางขึ้น
เออ
เอาหยังขี่ตังขี่หลังรถไป เดี๋ยวนะ
กลับคืน กลับคืน พี่น้องดู
คนนี้ก็ขี่หรอก ลุยคักคนนี้
สังเกตดู นี่ค่ะ ตื่นแล้ว ในที่สุด ก็เลยต้องกลับ
บ่เสียกันจ้ะ ถึงก็นี่ก็ได้ ก็นี่ไง
จั่งใดก็ซ่างมันเขาจะไปดอก บ่แม่นถ้าเอากะซอยเฮาลงมาบ่ เหรอ มันบ่สั่นแฮงติ
โอ้ เคยไป
ป๊าด เขาเจ้าเอาลงแล้ว สะดุ้งบ่ได้เห็นตอนยกซะแล้ว คือสิเบิ่งงามตาแท้เนาะ
ลง
ลงแล้ว ปลามันถืก มันตัวใหญ่ สะดุ้งใหญ่ ก็ต้องเต้นโด่งเด้งโด่งเด้ง ว้าว งัวก็บ่มีหม่องสิกินแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมหมด ขึ้นมานอนอากลากอยู่เทิงถนนแล้ว ว้าว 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 ก็มอง แม่น พี่น้อง ทางนี้ท่วมแล้ว นี่ไง นี่สิมาหาถนน ทางนี้บ่ทันได้ท่วม ฉันบ่ผิด ค่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู
เอาน้ำลอดมาฟังพี่ดิ
แม่นเพราะว่าเฮ็ดถนนสูงเด้ ร่อง มันอาจสิหงทางนั้นก็เป็นได้
ขังไว้ สายงานไป
บริเวณกว้างเลยค่ะ
สูงอยู่ สูง เขาเฮ็ดเป็น
ท่วมหมดแล้วป่าไม้นำหาดนี่ หม่องมาทุกครั้งนี่ มาทุกเที่ยวนี่ หม่องนี้งัวควายเพิ่นสิเลี้ยงเต็มอยู่นะคะ แต่เที่ยวนี้นี่บ่มีเลย น้ำท่วมหมดแล้ว งัวควายบ่สามารถที่สิออกหากินได้ ขึ้นไปนอนแขนกันขอนกันอยู่เทิงถนนพุ้นจ้า